สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงของชาวปีจอนะคะ เป็นการทำนายดวงของชาวปีจอในครึ่งปีแรกของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในปีนี้หมอก็ขออวยพรให้ชาวปีจอทุกๆท่านได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีงามนะคะ หมอก็เห็นแล้วละพลังงานของชาวปีจอก็ค่อนข้างสว่างไสวอยู่ค่ะ มารับพลังงานบวกๆกัน ก่อนอื่นหมอก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจช่อง KAEWTA พยากรณ์ ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้หมอก็อัพคลิปช้าหน่อยเนาะ ก็มีเหตุผลทางสุขภาพเนาะ <laughs> สุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ แล้ว YouTube ช่องก็สะดุดไปเนาะ ยังไงหมอก็ขอกำลังใจทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจหมอจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ดีๆขึ้นมาให้ฟังกันเนาะ <laughs> ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็คือกำลังใจที่ดีที่สุดค่ะ ส่วนท่านใดที่เข้ามาใหม่หมอก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ มาค่ะเรามาเริ่มกันเลยชาวปีจอสิ่งที่ดีมักมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน มีผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู มีโชคลาภวาสนาดีเพราะมีผู้ใหญ่รักใคร่ นิสัยทั่วไปชาวปีจอมีความโดดเด่น ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะชอบแต่งตัวที่มีสีสันแปลกกว่าใคร เป็นคนเจ้าระเบียบมีฝีมือ ถ้าทำงานหรือเอ่อเกี่ยวกับความสวยความงาม ช่างเสริมสวย จะหาคนที่เทียบได้ยาก จะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อย โดยรวมดวงของชาวปีจอจะมีเกณฑ์เดินทางต่างแดนบ่อยเนาะ ต่างแดนต่างจังหวัดต่างประเทศ นิสัยเจอคอเป็นคนเยือกเย็น ไม่ค่อยโกรธเคืองใครง่ายๆ ถ้าเป็นน้องๆนักเรียนเนาะ ถ้าเป็นการเรียนจะมีความเพียรและขยัน เป็นชายหาคู่ครองที่ดีไม่ค่อยได้ จะได้เป็นใหญ่มีเกียรติ มีชื่อเสียงในวงสังคม ถ้าเป็นหญิงเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนรักสวยรักงาม ชาวปีจอในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงเป็นลักษณะของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เป็นสัญลักษณ์ของการผจญภัย การเดินทางการโยกย้ายชีวิตมาถึงจุดกึ่งกลาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การบริหารงาน การเงิน เป็นปีที่ควรจะจัดให้เข้าที่เข้าทาง ในปีนี้ให้คุณรู้จักใช้ชีวิตระดับกลางๆ แบบพอดีและพอควร โดยเฉพาะทางด้านการเงินให้ใช้เงินแบบพอดี อย่าให้เกินตัวนัก ควรจะมีการปรับเนาะ ปรับสมดุล แล้วเมื่อมีแล้วก็ควรทำบุญให้ทานด้วยเนาะ อ่า เป็นปีที่ชีวิตคุณมาถึงจุดเปลี่ยนให้อยู่กับความเป็นจริงให้มากขึ้น เรียกว่าเป็นปีที่ อ่า หลายๆท่านอาจจะเป็นที่เรียกว่าเป็นปีที่ชีพจรลงเท้า ในบางท่านชีวิตจากที่แย่จะกลับมาดีขึ้น มีการโยกย้ายการอยู่ไม่ติดที่ บางท่านอาจจะเป็นการโยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศเลยก็ได้ เป็นปีที่จะต้องมีการปรับตัวปรับสมดุล ปรับอารมณ์ การปรวนแปรทางอารมณ์เนาะ ที่เป็นเหมือนไม่ค่อยนิ่ง ทำพลันขึ้นมานะ อารมณ์ไม่ค่อยนิ่งอ่ะ พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ ถ้ามีคนมาแซวแทงใจดำ อาจจะเป็นช่วงที่มีความคิด ความรู้สึก อาจจิตใจมีความอ่อนโยนอ่อนไหวง่าย หรือว่าขี้น้อยใจเนาะ เป็นปีที่ทางด้านการเงินความมั่นคง เรียกว่าอาอาจจะมีแพลนหลายๆอย่างเนาะเข้ามา มีการตั้งความหวังไว้หลายๆอย่าง มีการคิดอยากทำนู่นทำนี่เนาะ มีการวางแพลน มีการคิดถึงความมั่นคง อยากทำอะไรหลายๆอย่าง แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ลงมือทำ เป็นปีที่ทางด้านความมั่นคง เรียกว่ายังไม่ค่อยมั่นคงนัก เป็นปีที่เราคิดเราหวังอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไว้ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ลงมือทำ สิ่งที่ควรระวังให้ระวังด้านเกี่ยวกับ ทำสัญญาต่างๆเนาะให้ดูรอบคอบหรือก็เกี่ยวกับการโดนโกงแชร์ เป็นพลังงานของกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง บางท่านอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายทางด้านการงาน อาจจะมีการโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งบางประการ แต่ก็อาจจะยังคงลักษณะเดิมๆอยู่ เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่าเดิม ทางด้านการงานชาวปีจอปีนี้ถือว่าดีมาก การงานปีนี้จะมีความเจริญและก้าวหน้า ทางด้านการงานเรียกว่าเป็นปีที่ประสบผลสำเร็จ เป็นปีที่ดีมากๆ เป็นปีที่ดีช่วงที่ดีที่สุดก็ว่าได้ ถ้าเป็นงานราชการงานทั่วไป ก็เป็นการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนขึ้น เป็นปีที่มีความโดดเด่นทางด้านการงาน มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ เป็นปีที่เรียกว่าควรหาโอกาสให้กับตัวเอง หรือก็ อย่าเพิกเฉยต่อโอกาสที่เข้ามา งานโปรเจกต์โครงการใหญ่ๆก็ปิดจ็อบปิดงานได้ ควรหาโอกาสให้กับตัวเอง ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในบางท่านการงานคุณอาจจะมีการคิดคาดหวัง อยากทำอะไรหลายๆอย่าง อาจจะเป็นงานจ็อบงานเสริม อยากทำนู่น อยากทำนี่เต็มไปหมด แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ลงมือทำ เป็นการเฝ้าดูเฝ้ารอโอกาสที่เข้ามา หรือว่าเป็นการเฝ้าดูช่วงจังหวะเวลาและโอกาสที่เข้ามานะ การเริ่มต้น การโฟกัส การลงมือทำจะมีผลสำเร็จ ทางด้านการเงินคุณก็ดีนะ เป็นคนใช้เงินทองอย่างคุ้มค่า รู้ค่าของเงิน อาจจะรู้สึกเหมือนในความรู้สึกลึกๆ อาจจะยังไม่มั่นคงนัก สร้างความมั่นคงด้วยการประหยัด ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ กระดุมพระหมายถึงทางด้านการเงิน การเงินในปีนี้เนาะ อย่างที่บอกไป ควรปรับตัว ปรับสมดุล ปรับการใช้จ่าย อย่าฟุ่มเฟือยนัก แต่เท่าที่ดูคุณก็เป็นคนรู้ค่าของเงินนะ สำหรับชาวปีจอปีนี้เป็นปีที่แสวงหาเกี่ยวกับความมั่นคงให้กับตัวเอง สหัชชะคือสังคมเพื่อน เป็นเพื่อนเป็นสังคมที่ค่อนข้างเป็นเพื่อนเป็นสังคมที่มีความแตกต่างและหลากหลาย เป็นเพื่อนที่มีความรู้ความสามารถคนเก่งๆเยอะนะ เป็นสังคมเป็นเพื่อนที่มีความแตกต่าง อาจจะต่างอายุต่างภาษาต่างวัฒนธรรมต่างความคิดนะ แต่ก็เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ศีลเสมอกัน สังคมดีมีเพื่อนดี เป็นความแตกต่างที่มีความสุข พันธุคือความมั่นคง อย่างที่บอกไปเนาะ เป็นปีที่เรียกว่าแสวงหาความมั่นคงให้กับตัวเอง อยากทำนู่นอยากทำนี่เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง จะมีเพื่อนผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน หรือช่วงเดือนมีนาคมบางท่านอาจจะมีการคิด การลงทุน อาจจะเป็นการทำงานจ็อบงานเสริม หรือเป็นการลงทุนแบบจับเสือมือเปล่าก็ได้นะ เพียงแต่โฟกัสแล้วลงมือทำ หรือในบางท่านถ้าเป็นท่านชาย ญาติหรือแม่อาจมีอาการคิดมากเนาะ มีเรื่องคิดมากอยู่ ถ้าเป็นท่านหญิงก็ลองดูเนาะว่าคุณพ่อมีเรื่องคิด มีอาการคิดมากอยู่ไหม ปุตตะคือตำแหน่งใจ คุณเป็นคนใจดี มีศีลธรรม ชอบช่วยเหลือคนอื่น หรือบางท่านถ้ามีลูก ลูกน้อง บริวาร เด็กในความดูแล ก็จะเป็นปีที่ดีนะ ลูกหรือลูกน้องบริวารดี มีการส่งเสริมช่วยเหลือนะ จะเป็นปีที่ได้เด็กลูกน้องบริวารคนดีเข้ามาช่วยเหลือ บางท่านอาจจะได้เริ่มทำอะไรใหม่เนาะอาจจะเป็นงานด้านวิชาการ งานด้านครูอาจารย์ งานด้านสอนสั่ง นักบรรยายชี้แนะก็ได้เนาะ อริคือปัญหาอาจจะเกี่ยวกับการเงิน ฐานะทางด้านสังคมที่ดูดีมีระดับ หรือว่าเป็นการเงินเป็นการเงินที่หาคำตอบไม่ค่อยได้ เป็นความเอ่อเลิศหรูดูแพง ชาวปีจอในปีนี้น่าจะมีอารมณ์ค่อนข้างฟุ้ง อยากทำโน่นอยากทำนี่ เหมือนกับว่าอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ใช่นะ คิดมากคิดเยอะ คิดวนมาซ้ำไป ความฝันที่ล่องลอย เหมือนคิดแล้วก็ดึงสติตัวเองกลับมาอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริง หลายอารมณ์อยู่นะ แต่ก็เป็นปีที่มีความสุขนะ เป็นปีที่ต้องปรับตัวปรับสมดุลในหลายๆด้าน โดยเฉพาะการใช้จ่าย ถ้าเคยชอบเยอะ ชอบจัด ในบางท่านคุณอาจจะติดเลิศหรูดูแพงเนาะ <laughs> ในบางท่านคุณอาจจะติดความเลิศหรูดูแพงก็ได้เนาะ ถ้าเป็นท่านชายนะ คุณแม่อาจจะเป็นอารมณ์ค่อนข้างฟุ้ง อาจมีอาการของคนคิดมาก หรืออาจจะอยากทำโน่นทำนี่เยอะแยะไปหมดก็ได้นะ ถ้าเป็นท่านหญิงคุณพ่อเป็นลักษณะนี้อยู่ ปัตตนิคือคู่ครองหรือคนที่ให้ความช่วยเหลือ เป็นคนที่ค่อนข้างประหยัดนะ รู้ค่าของเงิน เก็บเงินเก่ง ด้านสุขภาพชาวปีจอก็ถือว่าดีนะ แต่ก็ให้ระวังด้วยเนาะ อาจมีอาการเริ่มล้ากับสิ่งที่เผชิญมา ด้านสุขภาพให้ระวัง ถ้าไม่ใช่เดือนกุมภาก็เป็นช่วงเดือนพฤศจิกาช่วงปลายปี อาจมีอาการไม่สบาย มีปัญหาเกี่ยวกับด้านสุขภาพได้ สุภาพคือความเจริญ เป็นปีที่มีความสุข ความเจริญก้าวไปข้างหน้า ถึงจะไม่รวดเร็วทันใจนัก แต่สิ่งที่ดีในปีนี้ของชาวปีจอเกี่ยวกับด้านการงานจะมีความเจริญรุ่งเรืองและรุ่งโรจน์ความสำเร็จ ถือว่าเป็นปีที่มีโชคลาภทางด้านการงาน มีความรุ่งเรืองทางด้านการงานและความสุข โครงการใหญ่ๆ ปิดจ็อบปิดงานได้ เป็นปีโอกาสทองของทางด้านการงานในปีนี้ เป็นปีที่ทางด้านการงานถือว่าดีมากๆ รากผลของชาวปีจอคือความสุข ความสำเร็จ การแอคทีฟ และความก้าวหน้า เป็นบรรยากาศของความสุข การเฉลิมฉลองความสำเร็จ เป็นการสังสรรค์กันหลังเลิกงาน เป็นบรรยากาศของความสุข ดีเนาะ รากผลชาวปีจอคือความสุข เป็นความสุขหลังเลิกงานนะ ปิดจ็อบปิดงานได้ งานมีความก้าวหน้า เป็นบรรยากาศของความสุขความสำเร็จ วินาศนะคือความเดือดร้อนเกี่ยวกับสุขภาพเนาะ อย่างที่บอกไป ถ้ารู้สึกเหนื่อยนักก็ต้องพักก่อน ถ้าไม่ใช่ช่วงเดือนกุมภาก็เป็นช่วง สิ้นปีนะมีโอกาสจะไม่สบายให้ระวังด้วยเนาะอาจจะไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่อได้ช่วงปลายปีช่วงเดือนพฤศจิกายนส่วนความรักในบางท่านอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ต้องปรับตัวปรับใจเข้าหากันอาจเป็นการ balance อารมณ์ความรู้สึกที่มีไม่ให้มันมากเกินไปไม่ให้มันน้อยเกินไปเป็นความรักความสัมพันธ์ที่น่าจะผ่านอะไร มาด้วยกันค่อนข้างเยอะน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเช่นกันบางคู่อาจจะเป็นการต่างกันทางด้านอายุอารมณ์ภาษาวัฒนธรรมหรือคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่หรือบางความสัมพันธ์ใครสักคนอ่าเป็นฝ่ายควบคุมเกมควบคุมความสัมพันธ์หรือบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังเป็นช้อยเป็นตัวเลือกหรือบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปไปกลับกลับเป็นความสัมพันธ์ที่รักแหละแต่ก็ มีความในใจเนาะน้อยอกน้อยใจคิดมากเป็นการคิดวนมาซ้ำไปกับเรื่องราวเก่าๆบางความสัมพันธ์อาจเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตัวเขาเป็นลักษณะเหมือนคนที่ยัง กักเก็บซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ยังกักเก็บซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ในใจยังไม่เปิดเผยออกมาทั้งหมดน่าจะมีใครสักคนที่ยังกักอยู่ อาจจะกักความสัมพันธ์หรือก็กักความรู้สึกของตัวเองก็ได้นะ ไม่ยอมเปิดเผยออกมาทั้งหมดจนทำให้มีช่องว่างมันเกิดขึ้นอาจเป็นคุณหรือเป็นเขาหรือก็อาจจะเป็นทั้งคู่เลยก็ได้นะคนที่พยายามอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็ไม่แสดงความรู้สึกของตัวเองออกมามากมายหรือก็อาจจะเป็นลักษณะของคนที่ พยายามที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองน่ะอาจไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว อาจเป็นทางด้านความรู้สึกก็ได้ ถ้าเป็นความไม่เข้าใจกันนะมีความน้อยใจคิดมากก็ควรหันหน้ามาคุยกันมาตกลงกันปรับความคิดความสัมพันธ์ถ้าไม่อย่างนั้นจะเป็นลักษณะการยึดมั่นถือมั่นนะอาจจะเกิดความรู้สึกที่เหนื่อยล้าอาจเป็นความรู้สึกที่เหนื่อยล้า กับหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจ เพราะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันอาจจะค้างคาใจมาเป็นเวลานานก็ได้เนาะมีการไม่เข้าใจกันก็ควรหันหน้ามาคุยมาตกลงกันถ้ามีการไม่เข้าใจกันอารมณ์คิดมากอารมณ์น้อยก็ควรหันหน้ามาคุยกันมาตกลงกันนะคะ เพราะมีแนวโน้มว่าจะมีการหยุดพักเบรกความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปได้ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค้างคาหยุดนิ่งแล้วพักเบรกกันไป สำหรับชาวปีจอหมอก็ขอทำนายเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาฟัง ขอบคุณทุกการกดติดตามให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะ ส่วนท่านใดที่เข้ามาใหม่หมอก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ หรือท่านใดอยากให้หมอดูดวงส่วนตัวให้ก็แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะคะ ช่วงนี้ YouTube ช่อง KAEWTA พยากรณ์สะดุดไปเนาะยังไงหมอก็ขอกำลังใจทุกท่านด้วยการกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บุญรักษานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย